สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของกระหล่ำดอกนะครับ พาเข้าสวนมาดูกระหล่ำดอก ซึ่งปลูกไว้ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแล้วเนาะ ก็นี่เป็นกระหล่ำดอกที่ปลูกไว้แล้วก็มันเยอะนะครับแล้วกินไม่หมด ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ช่วงนี้มันอากาศร้อน ก็จะมีสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ก็พามาดูนะครับกระหล่ำ <laughs> ดอก มันจะแข็งๆนะครับ จะไม่กรอบไม่เหมือนช่วง เขาเรียกว่าต้นหนาวนะครับ ต้นฤดูหนาวที่ เขา ปลูกหรือว่าออกมาใหม่ๆพามาดูนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นกระหล่ำดอกในที่เขาปลูกว่ามันมีลักษณะแบบไหนนะครับ ถึงเวลาจริงๆก็จะตัดเอาเฉพาะในส่วนที่มันเป็น ไอ้หัวกลมๆข้างในมารับประทานนะครับ ไอ้ที่มันเป็นใบอยู่ข้างนอกก็เอาไป ให้พวกปลานะครับ เอาไปใส่ในสระให้ปลากินเป็นอาหารนะครับ ก็ชอบกดไลค์นะครับ ไอ้ตรงที่มันเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นข้างนอกที่มันเป็นใบใหญ่ๆนั้น กินไม่ได้นะครับ มันแข็งมาก ทั้งแข็งทั้งเหนียวเลยฮะ <laughs> เพื่อหลายคนหลายท่านไม่ทราบ โอเค ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ